23 24 นะครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งอะนะคะที่จะพาเพื่อนๆน่ะ
อาทิตย์หน้านะครับเรามีนัดกันที่วัดไผ่นะครับวัดไผ่ของเรานะครับ วันที่ 23 24
มาที่วั ดญาณรังสีนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา วันนี้จะทำคลิป
เพลงนะครับ
มันจะเป็นอะไรอะน้อง
วันนี้มาขอเขาร้องนะครับผมในนามของประสิทธิ์
มันเป็น
วันนี้วันสงกรานต์นะคะ
วงศ์
อ๋อ วันสงกรานต์นะคะ
ตำแหน่งคีตศิลปินกองการสังคีตสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครนะครับ
ก็จะมีคนไทยเยอะแยะมากมายเลยอะนะคะ อากาศก็ค่อนข้างเย็น
มาร้องโดยไม่มีโปรแกรมนะครับวันนี้
ด้านหลังก็จะมีกิจกรรมมากมายนะคะ
มาร้องก็อยากร้องให้ฟัง
ก็จะมีวงดนตรีของคนไทยนะคะแล้วก็จะมีมหกรรมอาหาร
อยากร้องให้คุณแม่ฟัง เอาลิเกสักก่อนหนึ่งไหมแม่ เอา sample สักนิดเนาะ
ตรงนี้ก็จะเป็นสรงน้ำพระนะคะ
ส่งเสี ยง บรรเลงพระเอกพระสิทธิ์ออกแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปฟังที่ นะ
วันนี้เรา
เอาแหล่ดีกว่าไหมแม่
มีตากล้อง น่ารักน่ารัก
เดี๋ยวไปฟังลิเกที่วัดเอา
พิเศษคนหนึ่งนะคะวันนี้ติดสอยห้อยตามพี่หนูมานะคะ
ขอบคุณนะครับ
เป็นมือกล้องอันดับหนึ่งของที่นี่นะ
มือกล้องมือสั่นเลยหนาว
ใจนะครับใจเป็นเจ้าของวงนะครับ
หนาวมากเลย เดี๋ยว ขอถ่ายขอสรงน้ำพระก่อนนะคะ
ที่ยานศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ลมเย็นอากาศ
มีงานกุศลครั้งคราวใดนะครับไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชนะครับของประเพณีชาวไทยเราติดต่อวงดนตรีนี้ให้เล่นได้เลยนะครับเรียกว่า เป็นวงดนตรีไทย contemp นะครับผสม contemporary dance นะครับเป็นวงซึ่งคิดว่า ต่างประเทศแบบนี้ไม่น่าจะมีวงที่บรรเลงได้ไพเราะถึงขนาดนี้เลยนะครับ
น้องเอาไหม น้องส่ง ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุด สรงน้ำพระนะคะ ในเทศกาลวันสงกรานต์วันนี้ก็พาน้องเอิญมาด้วย วันนี้ไม่ได้พาพี่ติ๊กมาด้วยเพราะติดภารกิจทำงานอยู่วันนี้ไม่ใช่วันหยุดพี่ติ๊กนะคะ หนูกับน้องๆนะคะ พี่ๆก็เลยพากันมา ตรงนี้นะคะก็เหมือนจุด ที่ว่าขนทรายเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สงสัยต้องพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะคะ เข้าไปไม่ได้เลย คนอย่างเยอะ ถ่ายรูปให้หน่อยได้ปะจะยืนตรงอยู่ตรงนี้ ช่วงที่ระหว่างรอน้องซื้อของอยู่ น้องเอิญซื้อของ ก็จะมีห้างร้านเต็มเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นของเอเชียนะคะ มีทุกอย่างเลยปลาหมึกไตปลาปลาร้ากะปินะคะ รสดีคนอร์ เยอะมาก วันนี้อากาศค่อนข้างจะดี แต่ก็อากาศก็เย็นนะคะ อยู่ที่ 11 องศานะคะ เด็กน้อยกำลังสนุกสนานกับการซื้อของ ได้อะไรจ๊ะ นะคะ ไปจุดอื่นต่อนะคะ ไปชมจุดต่อไป นี่ก็จะมีที่นั่งกินด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมี สวนมีที่นั่งกินด้วยนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปจุดอื่นต่อนะคะ เอาเคฟเปล่า พี่โอสั่งซื้อเคฟไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่จานนะคะ
อ๋อ โอเค
ก็สั่งค่ะ เคทั้งคู่เลย
อ๋อ โอเค ไปหาอะไรกินก่อนนะคะ คุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้
สำหรับคลิปนี้นะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอไปก่อนนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบาย Thank you all for watching. Please subscribe and I like for us. Thank you. Bye bye. อาจจะคือ
ขอบคุณพี่อ้อยค่ะ
ขอบคุณนะคะ วันนี้สนุกหลายหลายขมวนอีหลีเด้อค่ะ มาม่วนนำกันเด้อ สวัสดีจ้า
นะ <laughs> กินค่ะเด็กน้อยกิน